รีวิวถังพ่นยาครับ รุ่นปั้มคู่ของ nakita 20 ลิตรตัวนี้นะชาจะฉีดพอดี เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้เราใช้ ปืน พ่นยาหัวเทอร์โบเนี่ยนะ เดี๋ยวไปดูความแรงกันครับ แล้วก็รุ่นนี้ที่ชาร์จแบตปรับโฉมใหม่มานะ ชาร์จไวขึ้น 2 เท่าอ่ะ ที่ชาร์จแบต 2 แอมป์แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมแล้ว ขนาดอันนี้ 12 แอมป์ด้วยมั้ง ตั้งแต่ซื้อมาชาร์จยัง ไม่ได้ชาร์จเลยนะ
ยัง
ยาวมากแล้วมันก็ยังไม่หมดด้วย ชากดฟุ้งๆหน่อย นี่ถ้ากดเบามันจะเป็นละอองฝอยแบบนี้ กดแรงก็ไกลอยู่ รุ่นนี้เป็นปั้มคู่เนาะต่อกับสายพ่นยา 50 เมตรได้เลย ไม่ต้องแบกถังก็ได้ครับเอาตั้งอยู่กับที่แล้วก็ลากสายเอา แต่แบบนี้ฝรั่งเราต้นเล็กแบบนี้สะดวกกว่า พี่ๆท่านใดสนใจพิกัดอยู่ในตะกร้าเลย ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม